ค่ะเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายรถบรรทุกพ่วงนะคะที่จอดอยู่ริมถนนทำให้สองผัวเมียที่นั่งอยู่ในรถกระบะถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตเกิดเหตุที่บนถนนเพชรเกษมสายหาดใหญ่รัตภูมิคาดคนขับรถกระบะอาจมองไม่เห็นรถบรรทุกพ่วงที่จอดอยู่เพราะถนนนะคะมืดไฟส่องทางเสียค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะรับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายรถบรรทุกพ่วงที่จอดอยู่ริมถนนเหตุเกิดบนถนนสายเพชรเกษมหาดใหญ่รัตภูมินะคะบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านฉลุงหมู่หนึ่งตำบลฉลุงห่างจากสภ.ทุ่งตำเสาประมาณสามร้อยเมตรค่ะตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะพบรถยนต์กระบะโตโยต้าสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนบอยไม้มอม้าห้าสองหกศูนย์สงขลาค่ะชนท้ายรถบรรทุกพ่วงหมายเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หก สงขลานะคะโดยสภาพรถหัวหัวรถกระบะติดอยู่กับท้ายของรถพ่วงซึ่งจอดอยู่ริมถนนนะคะและมีผู้เสียชีวิตถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ในซากรถกระบะสองคนค่ะซึ่งเป็นสามีภรรยากันนะคะคือนายการียาหมัดอาดามอายุสามสิบปีซึ่งเป็นคนขับและนางสาลินีบินหีมนะคะอายุสามสิบปีนั่งอยู่เบาะข้างค่ะทั้งคู่นะคะมีภูมิลำเนาอยู่บ้านคลองต่อตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิหน่วยกู้ภัยค่ะต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างทั้งสองคนออกจากซากรถใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะจากการสอบสวนนะคะทราบว่าขณะเกิดเหตุสองผัวเมียได้ขับรถกระบะกลับจากขายของในตลาดค่ะและอีกประมาณหกกิโลเมตรก็จะถึงหมู่บ้านโดยคาดว่าเมื่อถึงจุดเกิดเหตุนะคะได้พุ่งชนพุ่งท้ายเข้าใส่รถพ่วงอย่างรุนแรงค่ะเนื่องจากจอดอยู่ในที่มืดนะคะเลยจากจุดที่มีไฟสองทางเข้าหมู่บ้านฉลุงและไฟสองทางที่ใกล้กับรถบรรทุกพ่วงที่จอดอยู่นะคะดับไปหนึ่งดวงค่ะส่วนสาเหตุคาดว่าคนขับรถกระบะที่วิ่งมาด้วยความเร็วนะคะจะมองไม่เห็นรถบรรทุกพ่วงที่จอดอยู่ค่ะด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกำลังติดตามคนขับรถบรรทุกพ่วงมาสอบสวนโดยทราบว่าได้ขับรถมาจอดไว้ริมถนนและเข้าไปทำธุระที่บ้านพักนะคะเพื่อเตรียมเดินทางขึ้นกรุงเทพมหานครค่ะขณะที่ชาวบ้านนะคะบอกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนก็เคยเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนเข้ากับท้ายรถพ่วงที่จอดอยู่เช่นเดียวกันค่ะบริเวณจุดเดียวกันนี้เลยนะคะเมื่อครั้งหนึ่งค่ะทำให้คนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่หนึ่งคนและตรงบริเวณนี้ก็มักจะมีรถบรรทุกนะคะมาจอดอยู่เป็นประจำค่ะทางเราสองคนก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองรายด้วยนะคะ